ทักทายตอนเช้าๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาชมไม้มงคลพันธุ์ต่างๆ เนาะพี่น้อง ซึ่งกำลังออกดอกพี่น้อง กำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ติดตามนำกัน ว่าสิงามปานใดพี่น้อง ไปครับผม
ครับ เริ่มบานแล้วครับผม สำหรับ เริ่มบานแล้วครับ วันนี้เห็นความสวยของเขาแล้วครับ ดอกเริ่มเบ่งบานแล้ว ว่านงาช้างครับผม นี่ครับ ดอกเขาสวยมากครับผม เริ่มบานแล้วครับผม ยังบานไม่หมดครับ ถ้าบานหมดนี่จะสวยงามกว่านี้อีกครับผม ว่านงาช้างครับผม สวยมากครับผม กำลังออกก็มีครับ ช่อดอกเล็กๆ กำลังออกก็มีครับผม นี่ครับ ทยอยออกแล้วครับผม นี่ครับ สำหรับช่อนี้ยังไม่บานครับผม นี่ครับ ยังไม่บานครับผม บานดอกเดียวครับผม นี่ครับ ยังไม่บานครับผม สำหรับช่อนี้ยังไม่บาน ช่อนี้เริ่มบานแล้ว แต่ยังไม่หมดครับผม ครับ ชมความงามของเขาครับผม มาชมความงามของดอกว่านงาช้างครับผม นี่บานแล้วครับผม เริ่มบานแล้ว ช่อดอกของเขาจะเป็นสีขาวครับผม นี่ครับ กลีบดอกจะออกเป็นสีม่วงๆ ครับผม ว่านดอกงาช้าง มาชมดอกของว่านลาเงินครับผม กำลังโผล่ครับผม ว่านราเงิน นี่เป็นฟิโลเดนดรอนหยกเขียวมรกตครับผม ฟิโลเดนดรอนหยกเขียวมรกต เป็นไม้เลื้อยทรงพุ่มครับผม เป็นพันธุ์ไม้เลื้อยทรงพุ่มครับผม ใบของเขาจะออกเขียวมันครับผม มันวาวครับผม ปลายใบของเขาก็จะเหมือนกับลูกหอกครับผม หรือธนูครับผม เหมือนเป็นทรงหัวใจ รูปปลายหอกครับผม นี่ครับ เป็นปลายลูกศร รูปหัวใจครับผม นี่ ลักษณะก้านใบของเขาพี่น้อง สวยงามมากครับผม เป็นไม้เลื้อยทรงพุ่มครับผม เลื้อยช้า เป็นพันธุ์ไม้เลื้อยช้าครับผม ฟิโลเดนดรอนหยกเขียวมรกตครับผม เป็นไม้ประดับที่ความสวยงาม เป็นไม้ฟอกอากาศครับผม นี่ครับ ปลูกง่ายครับผม ปลูกง่าย ปลูกง่ายครับ เป็นไม้ประดับ นี่คือว่านเศรษฐีสอดกอดรัดครับผม หรือว่านชัยมงคลครับผม ลักษณะใบของเขาจะขึ้นมาสอดรัดกันครับผม นี่ก็เลยเรียกชื่อว่าว่านเศรษฐีสอดกอดรัดครับผม นี่ครับ ใบของเขาจะสอดขึ้นมาพันกัน รัดกันครับผม ก็เลยเรียกชื่อว่าว่านเศรษฐีสอดกอดรัดครับผม หรือว่านชัยมงคลครับผม ลักษณะใบของเขาจะพันกันครับผม ข้างล่างก็จะเป็นต้นน้อยต้นเล็กของเขาครับผม ว่านเศรษฐีสอดกอดรัด นี่ก็เป็นดอกของว่านเศรษฐีพันล้านครับผม เนี่ย ข้างในของเขาจะเป็นอากาศข้างใน พอบีบดูจะมีเสียงดังครับ ฟังครับผม นี่ครับ จะเป็นเสียงดังครับผม เป็นดอกของเศรษฐีพันล้านครับผม ฟังเสียงครับ ครับผม ส่วนนี้ก็เป็นดอกของดอกไม้ทองอุไรครับผม เหลืองครับผม นี่ก็คือดอกทองอุไรกำลังบานครับผม กำลังเริ่มตูมครับผม รอบานครับ ดอกทองอุไรครับผม หลังจากชมดอกว่านงาช้างมาแล้วครับผม อันนี้ก็คือว่านหางช้างครับผม เป็นว่านหางช้างครับ นี่ก็คือดอกของเขาครับผม สีเหลืองครับ ว่านหางช้างครับผม ดอกของเขาครับ นี่เป็นดอกตูมครับผม ลักษณะใบของเขา นี่ครับ นี่ต้นของเขาครับ นี่ครับ ว่านหางช้างครับผม เป็นไม้มงคล ป้องกันคุณไสยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเหมือนกันครับ นี่ครับ คอยพัดวีสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้าบ้านครับผม นี่ก็คือว่านหางช้างครับผม เป็นไม้มงคลครับผม ไม้ประดับให้ความสวยงามอีกชนิดหนึ่งครับผม มาชมว่านอีกชนิดหนึ่งครับผม <coughs> อันนี้ก็เป็นว่านพัดนางชีครับผม นี่ครับ ว่านพัดนางชี ใบของเขาก็จะออกเป็นหน้ากระดานครับผม ออกเรียงหน้ากระดานครับผม นี่ครับ เหมือนกับพัดครับผม เหมือนกับพัดครับผม ก็เลยตั้งชื่อเป็นว่านพัดนางชี เป็นไม้มงคล ป้องกันคุณไสยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเหมือนกันครับ เหมือนกับพัดครับผม คอยพัดวีครับผมเนี่ย นี่เหมือนพัดครับผม ว่านพัดนางชีครับผม ก็ให้ความสวยงามอีกชนิดหนึ่ง เป็นไม้ประดับครับผม ดอกของเขาก็จะเป็นสีขาวครับ เดี๋ยวไปชมดอกของเขาครับ นี่ครับ ดอกของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม อันนี้เริ่มแก่เริ่มร่วงโรยแล้วครับ ตอนออกใหม่ๆ เขาจะสวยงามครับผม จะออกเป็นปุ้ม เป็นพวงครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เริ่มจะโรยแล้วครับผมเนี่ย เริ่มร่วงโรยแล้ว ต้นนางพญาเสือโคร่งครับผม ลายเหมือนเสือครับ นี่คือนางพญาเสือโคร่งครับ ใบสวยมากครับผม นางพญาเสือโคร่งเป็นสายพันธุ์สาวน้อยปะแป้งครับผม สายพันธุ์เดียวกันครับผม มีใบใหญ่ใบหนาครับ นี่จะเป็นใบหนาหน่อยครับ ลายใบสวยมากครับ นางพญาเสือโคร่ง นี่ครับผม ลายไม้ ลายใบสวยๆ ครับ ไม้ประดับทางใบครับผม นี่ก็เป็นบอนกระดาษดำครับผม เขาเริ่มแก่เริ่มเหลืองแล้วครับ เริ่มจะโรยแล้วครับผม ใบใหม่จะขึ้นมาแทนที่ครับ นี่คือบอนกระดาษดำ ลายใบสวยๆ ครับผม ลายกระดูกสวยๆ นี่ครับ ใบแก่ แล้วใบใหม่ก็จะขึ้นมาแทนอย่างนี้ครับผม บอนกระดาษดำครับ นี่ครับผม ลายใบสวยๆ